จะไปวันเกิดบังออนก็มาแวะร้านนี้ก่อนมุสตีอะไรประมาณนี้เลยจ้ะมาแวะเบิงพวกอ่ากล่อง กล่องพลาสติกกล่องโฟมเนาะจ้ะเนาะก็มีขายเหมือนคล้ายๆบ้านเรานั่นแหละ มาเบิงว่าเวลาทำขนมปังแบบอาจจะส่งลูกค้าอะไรเงี้ยจะเอาโฟมเอากล่องลักษณะไหนอุ้ยอายจังเลย <laughs> ฝีมือบ้านดีๆอยู่จ้าฝึกไปเรื่อยๆเนาะจ้ะแต่ว่าก็มาเบิงแล้วก็ ตั้งใจมาซื้อสมุดน้ำจ้ะสมุดบันทึกแห่งความรักอะไรประมาณนี้จ้ะแต่ว่าก็เห็นของอย่างอื่นก็เดินเลาะไปด้วยชมไปด้วยนะจ้า แบบจะเป็นฝาปิดในตัวหรือว่าฝาปิดต่างหากก็มีเนาะจ้ะอันนี้จะเป็นกล่อง กล่องพลาสติก
น่าซื้อไหมอันเนี้ย เป็นกล่อง กล่องพลาสติก มันลดราคา เดี๋ยวเอาไปแพ็คหนึ่ง เป็นถาดแล้วก็เป็นฝาล็อกปิด นี่จ้ะ ประมาณนี้ โอ้
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งทัพพีเนาะจ้ะเกี่ยวกับเครื่อง เครื่องใช้ที่ห้องครัวเนาะจากกะละมังประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าออกไปหารถบัดนี้
เข้าไปแป๊บเดียวเองครึ่งชั่วโมง ตั้งหกร้อยกว่า <laughs> ก็อย่างว่าเนาะเราไม่ได้ผลิตเองเนาะมันก็ต้องแพงเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่แพงหรอกหมายถึงว่าเราก็ต้องซื้ออ่ะมันก็คือมีบางอย่างลดราคา แล้วก็ เยอะแยะไม่รู้ซื้ออะไรมั่งกระจอกกระแจกมาตอกมาแตก เห็นแล้วไม่ได้อยากซื้ออะไรอันนี้แหละที่จริงอยากได้แค่สมุด เล่มนี้จ้ะ <laughs> แล้วก็กะจะไปดูฟิล์มฟิล์มทำขนมปังนะจ๊ะเนาะ แบบที่มันเป็นอลูมิเนียมไม่ใช่อลูมิเนียมเป็นเหล็กแบบยังไงอะสำหรับอบขนมปังอะแล้วมันไม่มีที่เราอยากได้มันมีแต่สี่เหลี่ยมน้อยๆแต่แม่เอ็มมาอยากได้สี่เหลี่ยมยังไงไปจากนี้ไปเดินทางต่อจะไปบ้านบางออนม่วนซื่นจ้ะ มาถึงบ้านเมืองออนแล้วจ้ะนัดกัน บ่ายสองเนาะสาวไทยตอนนี้ก็สองโมงกว่าก็คือไม่ได้จัด บางออนจัดงาน ไม่ได้ใหญ่โตจ้ะก็คือเป็นมีแต่เพื่อนๆรู้จักกันสนิทกัน ก็เลยไม่ต้องเคร่งเวลานะจ้ะ ว้าวเห็นอาหารแล้วตื่นเต้น ยำแหนม ยำแหนมยำข้าวข้าวแหนมยำคุกหรือยำข้าวคุก โอ้ยยำ ยำข้าวคุกแหนมมันอ่ะโอ้ยเนาะ
อันนี้บางออนบอกว่าวันเกิดก็อยากจะทำลอดช่องจ้าวาสั้นซื้อใบเตยมาก็เลยพากันล้างล้างแล้วจะล้างแล้วก็หั่นจะเอามาใส่ทำเป็นลอดช่องสีเขียวแล้วก็ ใส่ น้ำกะทิด้วยจ้ะ จากนั้นเราก็ล้างเสร็จก็มาหั่นหั่น
ไม่เจอเพิ่นอยู่อัน
ดินละหามาเหรอ
ไปอีหยังก็เออ
ปอบแพ้บางอ่อน
เพราะว่าผู้ใส่แย่หม่อมเนี่ยเพราะว่าใส่ถั่วเขียว
อย่าเฝ้าดังเด้อปิดปิดนะ
<laughs> คือว่าเอาออก
ก็จะเห็นหนู
อ้าวว่าเป็นหยังหนูงาม ก็ตั้งใจให้เห็นหนูเนาะ <laughs> ดีต้องเห็นหนูหนูมาก่อนไม่เห็นเธอหรอกบางออนเธอไม่ต้องมาทำยิ้มสิกล้องฉัน
กลุ่มกัน
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาใส่ไอโฟนเนาะ
อืม
จ้า มือสองอะบางออนก็ใช้ดีนะ
พี่อ่อนจง
นี่งามก็จะได้ขึ้นเครื่องมานอร์เวย์เหรอ ย้อนงามเหรอ
เท่าไรน้ำอันนั้น
น้ำผุนใจบ่ ถ้าพี่เอาเบิ้ลไปสองพัน แต่ละสูตรเอ้ยมันร่วมกันแล้วสี่พัน
แกงหน่อไม้จ้ะ ใส่หมูสามชั้นเต็มหม้อหม้อเบอเร่อมาล่ามาดูที่ไหนกินกันห้าหกคนเอง บัดที่นี้ก็ มาจิบน้ำองุ่นนะจ๊ะน้ำองุ่นชิวๆสักแก้วสองแก้วนะจ๊ะเพื่อนๆก็ซื้อดอกไม้มาให้บางออนเริ่มมากันแล้ว
อัน อันนี้ของอันไอ ของ
น้ำหวานเอาดอกไม้ใส่แจกันให้นะบางออนจ้ะ
ถือดอกไม้ไปให้พ่อช่อเล็กช่อหนึ่งมันก็ว่าอ้าวฉันว่าจะซื้อดอกไม้ให้เธออยู่ว่า
อ๋อไอ้
ซื้อกับลูกเหรอ
ย้อนหลังวันแม่นะบอกหรือยังไง
ไม้ครบรอบ
วิวบ้าน บางออนก็สวยงามด้วยจ้ะเห็นทะเลแต่ว่าถ้าไม่มีบ้านหลังที่อยู่ข้างหลังนี่ยิ่งสวยเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยก็จะมองเห็นทะเลน้อยหนึ่ง แล้วก็จะเห็นภูเขาน้ำเด้อ ภูเขาเห็นลิบ
เดี๋ยวกัน เอาซิม
ซิม
ก่อนเลยแล้ว
เอาตัวซิมมันเป็นยังไงฮะน่ะ
หมูนี่แหละเพราะว่าเขาต้องคั่น
ได้เลยนะ
อืม
เอา
เอาเปลี่ยนบ่
เขาต้องคั่นเอาแตะล่าง
ใส่อีก จะใส่กะปิมันปะ
ใส่แล้ว
อืมเอามาเอามาใส่กะปิโอ้ยหอม
พอ พอแล้วนะ
อืมว้าย
เอาใส่ตามอีกครกนึง
แม่สตอไหม
เอาเงินเนี่ยได้ปะ
เม็ด เม็ดเปรี้ยงๆเลย
นี่เบบี้น้ำหมอ
วิธีเด็กน้อยเด้อ
พอไหม
อืม
ใส่ผักพริกน้อยเดียว
เบบี้ได้กินด้วยหมด
อืม
อันนี้บ่ออเดอร์นี่บ่วันนี้เนี่ย ตัว
ตอนทำไมไม่นั่งอ่ะ ไม่ถนัดบอก
มันกินยาก
ไม่รู้อันนี้อ่อน
ยังไงนั่งตรงนี้ไงมันใกล้
แกะ
ถ้าอย่างนี้มันจะยื้อมันจะยื้อไกล
มันติดไอ้นี่มันติดตู้
หนูตัดเสียงออกกินไปโลด อืมโซนสตอเนาะ แซ่บบ่จิ๊บ คือพนักงกหน้าว่าแซ่บลูก
มันเสียมันคนลิ้นไห้บ่
<laughs> พี่แมวมันน่ารักอ่ะ
บอกคนบางคนถือแก้วนะ
ร้อง พี่แมมแก้วต่อไปจะร้องให้ให้เอ็นบางอ่อนลิ้นดูหันจืดเจลเร็วข้างเขากับฝากแห้งอืม
เจ้าลิ้นอีกเด้อ
จ้า
ตอนนี้ก็เป็นเวลากินข้าวซุมกันเนาะจ้ะก็คือก็จะมีตำบักหุ่งมีอาหารมีเยอะมากจ้ะ ก็มี น่องไก่ทอดแล้วก็ตำบักหุ่งก็มีรสรสเบบีด้วยนะจ๊ะก็ มีซุปหน่อไม้เออว่ามันซุปหน่อไม้หมกหน่อไม้นะจ๊ะวันนี้ก็ดีใจจ้ะตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์ได้สิบห้าปีเนาะจ้ะมาเจอคนบึงกาฬจ้าแม่มาเกิดที่บึงกาฬเนาะน้องพาจากคนบึงกาฬแล้วก็บึงจังหวัดบึงกาฬแล้วก็อยู่ไม่ไกลกันด้วยจ้ะอยู่ใกล้กันด้วยอย่างสิแมอยู่กับใกล้ตัวจังหวัดแล้วก็ดีใจมากๆนะส่วนมากก็จะเจอที่ใกล้กันก็จะมีหนองคายอุดรเนาะหนองคายนี่จะใกล้กว่าที่สุดใกล้บึงกาฬทีนี้เพิ่งมาเจอน้องจากน้องเขาก็มาอยู่นานเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะเพิ่งมารู้จักกัน <laughs> มารู้จักกันงานวันเกิดบางออนนี่แหละจ้ะ อ่าขนม ขนมลอดช่องนะจ๊ะลอดช่องของเราวันนี้ก็จะมีสีขาวออกชมพูจ้ะแล้วก็ จะมี สีเขียวนะจ๊ะ บางออนเขาจะมีเครื่อง เครื่องบีบหรือเครื่องกดลอดช่องด้วยจ้ะ เส้นสวยงามจ้ะแต่แค่ว่ามันไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่ บางออนกับน้องพาน้องพาสาวบึงกาฬบอกว่า ใส่ส่วนผสมอะไรไม่รู้ผิดว่าสั้นคือเส้นตัวเส้นน่ะสวย แต่ว่าไม่หนึบ จากนั้นก็มาทำน้ำเชื่อมกับน้ำกะทิเนาะจะรวมกันเลย ใส่น้ำหนักตาลปี๊บถึงจะหอมจ้ะแม่มากก็เมาส์มอยกับเพื่อนเสร็จแล้วก็กินข้าวเสร็จก็มานั่งจิบ อ่าน้ำองุ่นสีม่วงๆตรงนี้แล้วก็กินถั่ว ไปด้วยจ้ะ ส่วนเพื่อนๆก็วุ่นวายช่วยกัน ทำน้ำเชื่อม อ่าขนมลอดช่อง อันนี้ขนมนี้บางออนทำเองจ้ะจำไม่ได้ด้วยว่าชื่อขนมอันนี้มันจะเป็นเค้กสามสี่ชื่อที่นอร์เวย์จ้ะอันนี้เราก็จะได้เวลาโรยหน้าผลไม้ผลไม้ก็จะมีกีวีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็คนไทยก็จัดมะม่วงใส่ก็อร่อยอีกแบบจ้ะ
ออนจานมิดักไม่ได้หรอ เบายอ
เป็นเค้กที่แม่เอม่าชอบมากๆเหมือนกันจ้ะอย่างที่เคยบอกก็คือชอบเค้กนี้แล้วก็จะมีอ่าเค้กอีกอันหนึ่งที่แม่เอม่าชอบเวลาออกเสียงจะไม่ถูกนะจะฟรอมาเชื่อคาแกจะออกเปรี้ยวแล้วก็มัน อันนี้ก็ออกเปรี้ยวเปรี้ยวกับพวกผลไม้แล้วก็ หวานแล้วก็มันอร่อยมากเหมือนกันจ้ะ
มายิ้มหน่อยบังออน เข้าเด็ดโซเชียลนะเนี่ยเธอ เธอจะลงโซเชียลเดี๋ยวเธอเป็นข่าวนะ
งานวันนี้จัดไม่ได้ใหญ่ด้วยจ้ะเพราะว่าส่วนมากที่นอร์เวย์ถ้ามีเลขศูนย์ลงท้ายเนาะยี่สิบก็จะไม่เท่าไหร่สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบก็คือเขาจะจัดใหญ่จ้ะอันนี้บางออน จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเพื่อนอายุเท่าไหร่ด้วยจ้ะบางออนเออไม่มีเลขศูนย์ลงท้ายก็ลงแบบก็เลยจัดแบบเบาๆเพื่อนๆมีเพื่อนก็อบอุ่นแบบนี้จัดที่บ้านก็อบอุ่นเหมือนกันจ้ะแม่เอม่าไม่ได้ชิมลอดช่องเลยนะเพราะว่ากินเค้กเยอะอาหารอย่างอื่นเยอะมากจ้ะทีนี้ก็ได้เวลาให้ของขวัญบางออนเลยนะจ้ะก็จะส่วนมากก็จะให้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าบางออนเขาก็มีหมดทุกสิ่งอย่างจ้ะก็ริบบิ้นซื้อมาจากไทยง่ายๆเหมือนเดิมจ้ะดึงให้สวยๆแล้วก็มัดมัดซิดเรียบร้อย
คนอัน กลับบ้านเบิดเลยเด้อจ้ะเหลือแต่เจ้าภาพแล้วค่ะ
นั่น
แม่เอมม่านาที่เหลือเป็นที่ได้ตำมะฮุงแล้วละกัน น้องสุภาจ้ะบันนี้สิพากันกินตำมะฮุงรอบสองจ้ะ น้ำออนอย่าว่านะขอชูหน่อย เนี่ยตำมะฮุงรอบสอง
บอกให้บ้านยังบอก
มันยังกินไก่บ้าง
เพื่อเขาอยากรู้น้ำ
ชิลิง
เนี่ยซิลิงแล้วนะแซ่บบีไหม กี่เม็ดนี่บังออน
สี่
สี่เผ็ดมากเลย
ที่จริงใส่สองนะเนี่ย
เหรอพี่ออนเบิ้ลให้สอง โอ้ที่จริงน้องใส่สอง
อ่าฉันใส่อีก
ตัวก็เลยให้น้องพิเศษให้น้อง
น้องพากินเผ็ดไม่ได้เนาะจ้ะแม่เอม่าก็เลยต้องมาตำส้มตำใหม่จ้ะตำไปตำมามันล้นครกจ้ะพี่น้องใส่เส้นมะละกอเยอะก็เลยต้องไปเปลี่ยนใส่ครกใหญ่เนาะจ้ะแล้วก็ตำใหม่ จากนั้นก็เข้านอนจ้ะแปรงฟันกันแล้วเข้านอน ตื่นเช้ามาก็มาจิบกาแฟ
ที่จริงอยากกินมีฟองอยู่เกรงใจพี่ออนแล้วต้อง ถอดถุงมือถุงยางมาเฮ็ดเองมันเป็นอย่างรอก ตื่นแล้วจ้าตื่นแล้วนอนมารับจนตาตูบ <laughs> นอนมารับจนตาตูบนอนบ้านมังออนนะจ๊ะเมื่อคืนเนี้ย ดื่มหนักไปหน่อยหมด
ไม่ชื่อบางออนวะ
มังออนม่วนซื่นอ่ะที่ว่าลูกแฝด น่ารักน่ารักเหมือนแม่น่ะอืมแล้วผัวก็ รอแล้วก็เปย์ทุกเดือน <laughs> รอแล้วเปย์ทุกเดือน เรียกว่าจะบนอนเราจะพอดีดื่มโอ้ยมันก็ต้องมีมั่งเนาะ ดื่มพวกน้ำองุ่นน้ำองุ่นแดงหมดไปประมาณสองสามลังเลยนะจ๊ะ ลังที่เป็นกล่องเลยเด้อมันเป็นลังแบบบ้านเขาเด้ <laughs> บางอ่อนกันเลยส่วนน้ำกันเลยมานอนน้ำแต่บัดนี้มากินอาหารเช้าเธอบอกกินอาหารเช้าย่านอ้วนรอกินแต่อาหารดึก
ตื่นขึ้นมาดูบังออนเสิร์ฟ เสิร์ฟเค้กให้คุณสาเพื่อนแต่ว่าแม่มาตื่นมาก็สิบโมงกว่าแล้วนะจ๊ะ
มันนี่คิดพิษแล้วใส่เสื้อนี่ไม่ได้เอาเสื้อแขนสั้นมาดินี่ เราฮ้อนบอกเราจุดไฟน่ะหรือย่านหมูเมียฮ้อน ความรักสั้นเนาะ
ร่วมกับไอ้จีบกัน
หลังจากกิน เค้กกับกาแฟเสร็จก็นั่งเมาส์มอยหอยเมืองผู้กันเนาะจ้ะจากนั้นบางออนก็ทำซูชิจ้ะเจ้าบ้านทำซูชิเพราะว่ามีคนสั่งน้ำหวานสั่งซูชิกับบางออนจ้ะแม่เอม่าก็รอให้บางออนทำเสร็จแล้วถึงจะกลับเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็มือโปรนะจ๊ะเข้าไปเรียนทำซูชิจากเมืองไทยราคาสามสี่หมื่นบาทเพราะนั้นนะจ้ะ แม่เอม่าก็แอบถ่ายแอบเอาวิชาจากบางออนไม่รู้หรอก หน้านี่ก็คือแล้วแต่เราจะสั่งเนาะจ้ะเขาจะทำเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแท่งบอดเป็นแท่งหรือเป็นหลอดพี่น้องคือหั่นออกมาก็จะได้แปดคำสิบคำแล้วแต่ว่าเราจะหั่นบางหั่นหนาเนาะจ้ะเนาะ บางออนเขาก็จะขายร้อยร้อยกว่าจ้ะ เนี่ยประมาณนี้อันนี้ก็จะร้อยกว่าโคนเนาะจ้ะเนาะก็แล้วแต่ว่าเราจะสั่งไส้อะไรจะเอาแบบทอดแบบดิบได้หมดจ้ะ จะใส่เส้นม่อนจะเส้นม่อนสดอยากได้ถ้าไม่อยากได้สดแล้วเขาก็จะมีแบบเผา ให้ด้วยจ้ะเด้อ <laughs> เผาเส้นม่อนให้ด้วยจ้า อันนี้สดจ้ะอันนี้แบบสด ก็ใส่ก็ ถ้าเกิดว่าอยากได้ใส่บักม่วงก็บอกจ้ะใส่สตรอเบอรี่ก็อ่าบอกแต่ว่าก็อาจจะแพงขึ้นเนาะจ้ะ
มังออนขอชิมอันนึงหน่อยออกโชว์กล้องเนี่ย
มาชิมหน่อยจ้ะ อืมอย่ามาซูนกล้องใช่นะกล้องแพงอุ้ยพี่น้องบังอ่อนประเทศขายพอดีเพิ่นเอาไปฝากอันครัวแม่ไอม่าน้ำเนี่ย <laughs> เพิ่นเอาฝากไอม่าบังอ่อนเขาฝากไปสองแถวจ้ะอันนี้ขอชิม
อุ้ยซอสหมด
วันนี้สิกลับบ้านเลยด้วยจ้ะได้เวลาสองโมงกว่าก็จะเมืองเฮือนแล้วคิดถึงไอม่าแล้ว อืมอืม
แต่บอกคือห้าวเป็นคนบอก
จักกล้องเนี่ย
ว่ายุ่งๆเนาะ
ก็ของน้ำหวานกล่องนึงของมาดามกล่องนึงของพี่กล่องนึง
นั่นแหละนะ
อันนี้ว่าใส่
อืมนั่นแหละ ทุงเป็นนางนาง
น้องพาสาวบึงกาฬก็สั่งซูชิเหมือนกันนะจ้าส่วนอันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมของหวานลอดช่องนะจ้าก็ตักแบ่งกันไปอันนี้เป็นของน้ำหวานจ้าเพิ่นสั่งไปกินกับสามีเพิ่นในวันพิเศษอะไรก็ไม่รู้ติ๊กตอกติ๊กตอก
ได้เวลากลับแล้วจ้า ฝนก็ตกคำทาง ฝนตกคำทาง
ก่อนถึงบ้านก็แวะมาซื้อของที่ร้านบุญพรีสก่อนนั่นจ้ะฮอทดอกลดราคาเราต้องจัดจ้ะ
แวะซื้อของแป๊บหนึ่งจ้ะเพราะว่าวันนี้จะเปิดเฉพาะร้านบุญพีนะจ๊ะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ แล้วทีนี้ซื้อของเสร็จแล้วก็ซื้อฮอทดอกฮอทดอกลดราคานะจ๊ะซื้อไปใส่ช่องฟิตแล้วก็ ส่วนมาก จะทำเป็นไส้ขนมปังนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็จะกลับบ้าน
มาถึงบ้านแล้วจ้ะ ตอนนี้เอมม่าก็กินซูชิจ้ะซูชิป้าออน ป้าออนทำฝาก แม่เอมม่าบอกว่าเอาอันเดียวพอจ้ะ ก็คือแถวเดียวเนาะ หมายถึงว่าแท่งเดียวจ้ะ แต่บางออนบอกว่าเอาไปสองเลยเอมม่าชอบอ่ะเพราะว่าเอมม่าเขาชอบไส้ไส้กุ้งเทมปุระทอดนะแล้วมาทำไส้นะจ๊ะแล้วบางออนก็เลยใส่แตงให้น้ำ เพราะว่าเอมม่าไม่กินอะโวคาโดมันบ่ เดี๋ยวเราจะโทษ ซอสอัน ซอสของบางออนนี่ที่ราด ซูชินี่มันอร่อยอยู่แล้วจะอร่อยนัวอยู่แล้วเอ็มมาก็เลยไม่จิ้มเลยแต่ว่าแม่เอ็มมาเป็นคนติดถ้าเกิดกินยังไงก็ต้องจิ้มจ้ะ โทษค่ะโทษค่ะแล้วก็สาลายกับวาซาบิเอ็มมาเป็นบกินมันฉุน พ่อบ้านได้มาบ่อีละ คุณสาเดินทางตั้งแต่เจ็ดโมงกว่านะจ๊ะเพราะว่าไปซื้อ ไปซื้อรถกระวามาชินก็คือรถจกนะจ๊ะ รถจกดินนะไหมแต่ว่าเป็นของเล่นนะจ๊ะเป็นของเล่นของผู้ใหญ่ ขับรถไปสี่ชั่วโมงกลับมาสี่ชั่วโมง ป๊าดขับรถแปดชั่วโมงกว่า แค่ของเล่นที่เขาชอบจะแม่มากกับบริวา อีหลายเห็นอย่างอยู่งั้นผู้เดียวลูก
เล่นเปียโนแล้วก็
เปียโนแล้วก็เล่นโทรศัพท์ เห็นอย่างนั้นอ่ะ
ลอกอะไรที่มันสลีปอ่ะ
อ๋อก็เล่นอยู่โทรศัพท์อ่ะสิบโมงนั่นเด้ที่บอกแม่นะอืม อ่ะเอ็มมากินต่อนะบัดนี้เนาะอีหลาจะกินไปจะสิ้นนะลูก
ไม่รู้
สิบสองสิบสามสิ้นหมดเลยจ้ะสองแท่งนี่โอ้ยเธอติงโต๊ะบ่อยจังเลยเธออะ ชอบแกล้งแม่